สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โหลดยังไงวะแอป ชีตเหรอชีต
สวัสดีครับผมตาต้องที่ดินผ่อนได้นครปฐมนะครับ ก็เจอกันช่วงหลังเลิกงาน ตอนนี้เราอยู่ในห้องไลฟ์สดที่น้องๆเขาไลฟ์สดช่องต่อๆนะครับ
ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่ นี
ใช่เดี๋ยว
่
เราจะเงียบนิดนึงนะ เพราะว่าให้น้องๆเขาไลฟ์กันก่อน
พี่อะพูดก่อนเลยพี่อยาก นะคะ
ฮะ
พี่พูดเลย
ฮะ
พี่พูดเลย
อ๋อ <laughs> นึกว่าอยากจะพูดไง ก็เลยแบบรอก่อน
หนูเหนื่อยตั้งแต่ไรแล้วนะ
อ๋อ
แม่พี่ปะเนี่ย
เดี๋ยวก็ลงแล้วอีก5 นาที
แม่พี่ปะเนี่ยคนเนี้ย
เหรอ
ไหนไม่ใช่แม่พี่ต้องไอ้นี่อุทัยสร้อยเพชร
ไม่ใช่เหรอ อ๋อเหรอเห็นมันในนี้เหมือนกันไง
ไม่ใช่อันนี้เขาชื่อวีรยุทธ์
อ๋อขออภัยค่ะดูสายตาสั้น <laughs> พี่ตัดแว่นให้หนูหน่อย เลือกดูสินค้ากันได้ในตะกร้าเลยนะคะใครที่มีปัญหาผิวหน้าที่หน้ามันหน้าแห้งกร้านนะคะตัวนี้นะคะครบจบในตัวเดียวเลยไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะคะตัวนี้จะเป็นสบู่เอลิสคอลลาเจนทองคำนะคะทุกคนเป็นสบู่กลีเซอรีนที่ละลายไม่ได้ยากนะแล้วน้องเนี่ยจะช่วยเติมความนุ่มชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าเราได้ดีอีกด้วยนะ ใครที่หน้าแพ้ง่ายผิวติดสารมานะคะคนที่ผิวติดสารก่อนขอย้ำก่อนนะให้พักหน้าก่อน 3-7 วันแล้วค่อยเริ่มใช้นะคะ แล้วค่อยเริ่มใช้เพราะว่าสารที่มันเกิดจากการติดมาเนี่ยมันจะได้ หายออกไปก่อนนะคะนี่เลยเอาตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะคะหลังจากนั้นนะใช้ไปให้เป็นประจำในทุกๆวันแล้วผลออกมาจะดีขึ้นนะคะ หน้าเนียนหน้าใสหน้ามีออร่าเอาสบู่เอลิสคอลลาเจนทองคำไปได้เลยเด้อ ปัดดีนะคะทุกคนเลือกดูสินค้ากันได้เลยนะ
เลือกดูกันได้เลยที่ในตะกร้านะทุกคนนะคะ ถ้าซื้อสามก้อนเนี่ยนะคะ3ก้อนเนี่ยก้อนละ100 กรัมเนี่ยทุกคนนะคะจากราคาปกติเท่าไหร่นะ1,800ใช่ไหม่
ใช
เนี่ย3กล่องแบบนี้คือ1,800ทุกคน นะแต่ว่านาทีทองตอนนี้นะคะเอาไปเลย399ทุกคนคือประหยัดไปได้เยอะเลยคือสามก้อนเนี่ยถ้าเอาไปคือ3 เดือนเลยแหละ
3 เดือน
3-4 เดือนเลย 3-4 เดือนแน่นอนทุกคนคุ้มพี่ฟ้าคิดว่าคุ้มนะเนี่ยคุ้มจริง
คุ้มสิเพราะว่าก้อนหนึ่งนี้อยู่ได้นานเลย
ตอนนี้ผมอยู่ในห้องไลฟ์สดนะครับ
ครบจบในตัวเดียวเลยนะคะทุกคน
ของบริษัทบียอน
โอ้
โอ้
นี่
โอ้
<laughs> พัง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะทุกคนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น ไม่มีเลยจริงๆ
อีก2 นาทีก็ได้ลงอ่ะ โอ้ย
ไล่รอบสุดท้ายนะคะทุกคนนะ
ตลกตัวเอง
สวัสดีนะคะ มันอาจจะนิดนึงมันคือการทำงานไงมันก็ต้อง
อันนี้เป็นเบื้องหลังนะครับเบื้องหลั
จับนะทุกคน
งที่ช่อง ยิ้มหน่อย enjoy ครับผม ยิ้มจนสุดแล้วครับเนี่ย
คิดถึงเพียงแต่เธอ
สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีอนุด้วยสวัสดีนะคะ ใครที่อยากมากระชากลายนะมาที่ครีมเพียวเฟโกได้เลยนะคะ1กระปุกนะคะมี30 กรัมนะคะมีส่วนผสมมากมายเลยนะคะที่จะทำให้หน้าเราเนี่ย เรียบเนียนนะคะแล้วก็รอยเหี่ยวย่นเนี่ยกระชับมากขึ้นนะคะปกติเนี่ยกระปุกหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 1,200 บาทวันนี้เราขายอยู่ที่ 349 บาทส่งฟรี
ของผมยิ้มเยอะไม่ได้ครับ ตีนกาเยอะ <laughs> นี่สบู่นี่สบู่อันนี้ที่ผมใช้ พิธีกรผู้บรรยายฮอส สวยมากเลยครับ
เต้นเยอะเกิน
ตัวตึงเลย <laughs>
เต้นเยอะเกินตอนนี้ท้องเริ่มหิว
เมื่อกี้ทีมเขาเต้นกันครับ <laughs> แต่มาไม่ทันผมเพิ่งมาถึงตอน4 โมงกว่าๆเลยไม่ได้ไลฟ์
อ๋อพี่ต้อง
แต่ไม่ไลฟ์อยู่ในบรรยากาศนี่จะลงแล้วเหรอใกล้ลงยัง
ใกล้แล้วค่ะ
จะลงแล้ว
อีก1 นาที
ไหน แล้วจะ present ต่อป่ะ
ไม่มีแล้ว
อ้าวไม่จบเซตเหรอ
จบสิ
อ๋อ
จะถ่ายให้หน่อยเนี่ยจบเซตอ่ะจบเซต
โปรเหรอยังไม่กินเลย อะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะจบเซตแล้วนะอย่าลืมนะคะทุกคนอย่าลืมนะ
อันนี้คู่กันสะดุด
โปรวันนี้นะคะในไลฟ์นะจบลงไลฟ์แล้วไม่มีแล้วนะนาทีทองนะคะฝากกันไว้ด้วยนะคะบริษัท Beyond 2024 ที่มีผลิตภัณฑ์มากมายเพื่อให้ผิวหน้าของทุกๆคนเนี่ยดูดีขึ้นนะคะนี่เลยนี่คือ product ของเราทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะคะตอนนี้จะขยายกิจการไปอีกได้เยอะเลยนะคะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะและอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะกดติดตามเราไว้แล้วจะมีอะไรต่างๆอีกมากมายมาให้เลือกดูรับชมด้วย
อุ๊ยขออนุญาต ทำไมชอบเป็นแบบนี้
ไปก่อน
สบู่น้ำผึ้งครับน้ำผึ้งทองคำครับคอลลาเจน เป็นคอลลาเจนทองคำพี่
อ่ะทุกคนนะคะ ดูสินค้าได้ในตะกร้าพี่ต้องจะลงไลฟ์นะ
มีก้อนทดลอง70 กว่าบาทพี่ใช้ไม่ได้เดี๋ยวผมส่งไปให้ใช้
ลงไลฟ์จะมาดีเลยไปอ่ะ
ไม่รู้จัก ไม่คนดูในไลฟ์
โบ๊ะ มาก
คนดูในไลฟ์
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ
ในไลฟ์
ครึ่งแล้วอ่ะ
โอเค
มีแบบซองไหม
มีค่ะ
เดียมซองอ่ะ
ฝากไว้ด้วยนะทุกคนจะเจอเราได้ในทุกๆช่วงเวลานะคะวันนี้นะ
มีตัว
3:30 ถึง 4:30 นะคะในรอบสุดท้ายนะคะ
ถูลดอายุไหม ถูลดอายุเหรอครับ เขาบอกถูแล้วมันลดอายุลงมีไหม
ถูรถ
ต้องเป็นครีมต้องเป็นครีม
อายุนี้ครีมเลยนะคะชะลอวัยนะคะทำให้หน้ากระชั่บเนียนเต่งตึงนะคะลดรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้านะคะครีมเพียวเฟสโกนะคะนี่เลยตัวนี้เลยนะคะ
นี ตัวนี้เลย อุ้ยกล้องพี่ต้องสวยมาก โอ้พี่ต้องหน้าแคบว่ะแคบให้หน่อยดิลูกเมื่อกี้สวยเนี่ยตรงเนี้ย
ไหน แคปเงี้ยเหรอ นะแคปเขาให้แคปหน้าจอ24คนเองคนดู
ฮะ
24คนนี่ผมใช้อันนี้อันนั้นน่ะกระชากไวพี่
เดี๋ยวก่อนอันนี้รสอะไรเอออันนี้รสอะไรแต่พี่ไม่ชอบกิน
กระชากไวคือ ลดอายุครับ
รสปะ
นี่ต้องแบบนี้ถามอะไรต้องมีทุกอย่างแบบนี้โดนใจมากเลย
นี่
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ตอนนี้หนูกำลังเริ่ม
หิว
เต้นเยอะเกินไปหน่อยนะคะ
หิวด้วย
หิวแล้ว
ลงไลฟ์แล้วลงไลฟ์แล้ว
<laughs> ล่าสุด
อันนี้ไลฟ์เท่าไหร่ไลฟ์ชั่วโมงหนึ่ง
นะคะ ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
โหน้องน้องไลฟ์ชั่วโมงหนึ่งเลยนะพี่
หลายเวลาด้วยทุกคน
เนี่ยกินโชว์ด้วยเห็นปะ กินด้วยแล้วไม่อยากจะบอกมีทั้งน้ำทั้งอะไรใต้โต๊ะเต็มไปหมดเลยอ่ะ ผมเลยเข้ามา
ไปแล้วกลับมาแล้ว
ฝากช่องไว้ด้วยนะบ๊ายบายนะคะ
เอาช่องไว้กันด้วย
ฝากกล้อง อ่ะคืน
เอา
อันนี้มันเป็นอีกห้องหนึ่งครับ
เดี๋ยวหนูส่งลูกก่อน
ห้องหนึ่งแต่ด้านนอกอ่ะน่าจะเสร็จเยอะแล้วเดี๋ยวผมพาไปชม ชอบคำว่ากระชากไวมาก <laughs> ครับพี่ กระชากจริงพี่เพราะว่าเฮียเจ้านายผมก็74แล้ว เขาผลิตครีมอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวจะติดตามผลิตภัณฑ์และช่วย support ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แล้วพี่วันนี้ไม่เข้ากลางคืนเหรอหรือว่า เข้าตอนไหนไม่รู้ นี่พี่ด้านหน้า เดี๋ยวผมปรับกล้องแป๊บนึงนะครับ นี่ ผมอยู่ออฟฟิศนี้เมื่อกี้ข้างในเป็นห้องไลฟ์สดเดี๋ยวผมให้ดูออฟฟิศก่อน เนี่ยพี่มีลาสมาใบหน้ามีฝ้าอันนี้ก็ ครีมกระชากไว มั่นใจ เนี่ยครับพี่เข้าใจแล้วครับตอนนี้เพิ่งจะผ่าตัดเปลี่ยน รูปถ่ายหัวใจให้สุภาพสตรีท่านหนึ่ง เพิ่งเสร็จโอ้ครับผมพี่ ผมเคยดูไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมเคยดูใน ไม่ว่าในหนังหรือพวก ของจริงอ่ะเขาผ่าตัดหัวใจทีเป็นโอ้โห หลายชั่วโมงเลยนะ6 ชั่วโมงบ้าง4 ชั่วโมง8 ชั่วโมงแล้วแต่ใช่ไหมฮะ สุดยอดเลยครับพี่ ผมเปิดก่อนวันนี้เขาเพิ่งติดสติกเกอร์พี่ นี่ครับติดสติกเกอร์ เนี่ยก็เป็นห้องจะทำห้องเหมือนอย่างเมื่อกี้ครับ เสียงมันจะสะท้อนนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้เอาเฟอร์นิเจอร์อะไรเข้า เนี่ยพี่ ตอนนี้มี7 ห้อง เดี๋ยวจะมีน้องๆมาประจำแล้วผัดหมุนเวียนกันไลฟ์ครับ ห้องไลฟ์ ผมปรับกล้อง 13 ชั่วโมงผ่าคนเดียวโอ้โห สุดยอด แปลว่าที่ผมพูดนี่ก็น่าจะผ่าอย่างอื่นแล้วแหละถ้า8 ชั่วโมง6 ชั่วโมงเนี่ย ของพี่13 ชั่วโมงเลยอ่ะ นานมากเลยอ่ะ ผมเดินเข้าที่เดิมก่อนพี่เพราะว่าเนี่ยบรรยากาศ เห็นอย่างเงี้ยฝนไม่ได้ตกนะครับเนี่ย หน้าออฟฟิศ ออฟฟิศเนี้ยมันจะอยู่ใกล้กับออฟฟิศนี่พี่ ออฟฟิศขายที่ดินอันนี้ไฟ อันเนี้ยตรงเนี้ยจะเป็นห้อง present ครีมแล้วก็คุย ผมก็ชอบแอบมาห้องเนี้ยแหละพอเมื่อกี้ผมไปดูที่ดินมา ที่บางเลน ไปดูแมคโครทำคันกั้นดินแล้วเพื่อจะถมดินครับพี่โหพี่เพิ่งออกมาแล้วพี่ทานข้าวยังครับ กี้คุณหมอน่าจะดู คุณหมอผ่าตัด คุยกัน 3-4 ไลฟ์แล้ว เขาแซวอยู่
อืม
เขาเพิ่งผ่าตัดหัวใจ
อ๋อ
13 ชั่วโมงเพิ่งออกมา
โอ้โห
ใช่ไหมใช่ไหมครับพี่ผ่าตัดท่านเดียวด้วย
หนูน่ากลัวเนาะต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดมันต้องละเอียดมันต้องละเอียดละอ่อนอะเนาะ
หัวใจอ่ะปึกปักมานี่หลับเลยนะ
เนาะ
นะ หัวใจ ผ่าผิดไม่ได้อ่ะต้องตรงอ่ะ
ใช่
พี่เขาเก่งตอนนั้นก็คุยตอนกี่โมงนะตี 1ตี 2ก็เจอพี่เขานี่ก็เลยถามพี่เขาว่าอ้าวไม่ได้เข้าดึกแล้วพี่บอกเพิ่งออกมา นี่ครับ อันนี้เป็นห้องสต็อกไว้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวจะมี ห้องไอ้นี้อีกนะ เนี่ยผมจะเลิกงานประมาณ 5 โมงเย็น ใครมีหัวใจหลายดวงเท่ากับหลายใจเดี๋ยวพาออกให้นะ <laughs> โอ้พี่ มีดวงเดียวแหละแต่มีหลายห้อง
อืม
<laughs> มีหลายห้องแต่ละห้องมีหลายเตียงด้วย
อืม
<laughs> นะ
ห้องหนึ่งบรรจุได้ประมาณ30กว่าคนค่ะ
โอ้โห อันนั้นไม่ใช่แล้วนะ
เอาไม่ใช่เหรอ
อันนั้นห้องขังแล้ว
อ๋อ
ห้องขังแล้วถ้านอนเยอะขนาดนั้นนะห้องขัง
โอเค
ห้องขังแน่นอน อ๋ออันนี้คือจบไลฟ์แล้ว
เรียบร้อยค่ะเขียน
ไลฟ์เวลาไหนบ้างไลฟ์เวลาไหนบ้าง
ไลฟ์เวลารอบเช้านะคะจะเป็นช่วง 9 โมงครึ่งถึง 10 โมงครึ่งนะคะแล้วรอบเที่ยงถึงบ่ายโมงครึ่งส่วนครึ่งวันหลังนะจะเป็นบ่าย 2นะคะถึง 3 โมงเย็นและรอบสุดท้ายก็จะเป็น 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งนะคะ
ทางช่องทาง
TikTok นะคะ TikTok Beyond 2024 Thailand ชื่อช่องนะคะทุกคน
อ๋อ Beyond 2024 นะครับ ก็ฝากใครติดตาม นะครับอันนี้ไม่ใช่หัวใจและเขาเรียกว่าเคราะห์อะไรนะ คอกแล้ว คอกอ๋อ
ข้อ
คอกอ๋อ พี่ก็ว่าเป็นแมวไปได้นะฮะ <laughs> ครอก เดี๋ยวขอนั่งโต๊ะตรงที่น้องๆไลฟ์สดเมื่อกี้ก่อน เขาบอกว่านั่งโต๊ะนี้แล้วจะพูดเก่งนะ
อืม
ไม่รู้จะพูดเก่งจริงหรือเปล่าผมไม่ได้เอาตัวหนีบไปด้วย
องค์ลง องค์ลง
ผมไม่ได้เอาไม้มาผมเอามือจับไว้แล้วก็เนี่ยดู
เมียครึ่งเขียว
แต่ตรงนี้ก็ดีนะแต่ไม่ได้เปิดไฟหน้ามันจะมืดๆนะครับ หน้ามันจะมืดๆไม่ได้เปิดไฟ
โต๊ะหนูรกมากโต๊ะพี่รกมากตอนนี้
แนะนำสบู่หน่อยครับโอ้โหนี่ครับพี่ ผมใช้อยู่นะครับ คอลลาเจนทองคำพี่ส่วนผสมนะครับมีคอลลาเจนนะครับเป็นกลีเซอรีนนะไม่ใช่สบู่น้ำมันที่แบบโดนแล้วละลายนะพี่ นิดเดียว ช่วยในเรื่องไหนบ้างนะครับช่วยเรื่องไหนบ้างสบู่
ช่วยในเรื่อง ทำให้ผิวหน้านุ่มชุ่มชื้นนะคะ หน้าที่หน้ามันหน้าหมองคล้ำหน้าแห้งกร้านสามารถใช้ได้นะคะ และยังช่วยในเรื่องสิวอีกด้วยนะคะทุกคน
กลิ่นหอมน้ำผึ้งมากเนาะ หน้าแห้งกร้านใช้ได้
ได้ค่ะ
ชีวิตผู้ชายมันมีระดับความสกปรกไม่เท่ากันแต่ละกิจกรรม ใช่ครับใช่ ของผมอะกิจกรรมหนักเลย เพราะว่าไปโดนฝุ่นนะครับแล้วก็ไปโดนแสงแดดหน้าแห้งกร้านบ้างอะไรเงี้ยพอเอามือแตะหรือเอาไอ้กระดาษชู่เช็ดจมูกไอ้ซับจมูกเงี้ยมันจะเป็นดำๆแต่พอเนี่ยผมกลับไปบ้านใช้ตัวนี้นะฮะ ฟองมันจะน้อยนิดนึงนะพี่แต่คือเขาเรียกไงนะ ต้องใช้สบู่ตีฟองใช่ป่ะเนื้อครีมมันจะนุ่มมากแต่ถ้าไม่ใช้สบู่ก็อาจใช้มือถูธรรมดาแต่ฟองจะน้อยหน่อยครับพี่
ตะข่าย ตะข่ายพี่
อ๋อตะข่ายอ่ะ
ตะข่ายตะข่ายตีฟอง
อ๋อตะข่ายไม่ใช่ถุงนะนึกว่าถุงตีฟองก็ว่าอยู่พูดผิด
ถุงตีฟองก็พูดได้
อ๋อถุงอะไรก็ได้นั่นแหละมันตีฟองได้
อะไรก็ได้
ตะข่ายไม่ได้ตะข่ายใหญ่ไป
ไม้ก็ตีฟองได้
อืม
ตีแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะได้เป็นฟองอยู่
คนๆก็ได้อยู่
ที่ทำงานเหนื่อยทั้งวันเวลาอาบน้ำ ทีหยดลงพื้นดำเป็นปื้นเหมือนเราบิดม็อบถูพื้นเลย
อืม
โอ้พี่อันนั้นมันเลือดหรือเปล่า <laughs> พี่ผ่าตัดมา ถ้ามันดำขนาดนั้นนะ ทำงานเหนื่อยทั้งวันไม่เป็นไรพี่สบู่ก้อนนี้ถูได้ทั้งตัว เดี๋ยวพี่นี่มาดิพี่ยังไง ทักมาเลยก็ได้เดี๋ยวผมส่งให้เนี่ย ส่งให้ที่บ้านเลยเนี่ยส่งให้เดี๋ยวผมซื้อให้เลยเนี่ย ส่งให้พี่นี่แหละ เอาไปทดลองใช้ก่อนเป็นซอง50 กรัมก้อน50 กรัมอยู่ไหน
คน50 กรัม
นั่นแหละสอง
นั่นแหละ
อันนี้
อันนั้น
ตรงใช่
ใช่ป่ะ นี่50 กรัมพี่เอาไปใช้ก่อน เดี๋ยวผมส่งให้ นี่ มันจะเป็นซองแบบนี้พี่ เดี๋ยวใช้ดีก็ใช้ก้อนใหญ่เลยอันนี้ถูได้ทั้งตัวก้อนหนึ่งอยู่ได้เป็นเดือนนะ ถ้าก้อนเล็กก็น้อยลงหน่อยแต่ถ้าก้อนใหญ่เป็นเดือนอยู่แล้วเพราะผมใช้อยู่ มันละลายช้าเพราะมันเป็นกลีเซอรีนมันไม่ใช่สบู่แบบไขมันโดนน้ำพี่
ว่าสบู่เอ้าทำไมในนี้มัน TikTok ทำแบบใหม่แล้วนะพี่ตอนนี้ ตอนนี้รู้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชื่อแล้ว
หน้าใสเลือดฝาดเลยพี่ เพราะว่า
วัดซัมบู
อย่างเงี้ย แกงไม่ทันใช้เลยใช่ไหมพี่ ยังไม่ทันใช้เลย เดี๋ยวผมส่งให้พี่ดีกว่า ส่งให้พี่ใช้ดีกว่าเนี่ย ส่งให้ใช้ อันเนี้ยไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่พิมพ์มาในไอ้อะไรดีอะ เบอร์ผมก็ได้ 088-561-636 พี่ add ไลน์ผมก็ได้ เพราะว่ามันเป็นเบอร์ขายที่ดินอยู่แล้ว มันเป็นเบอร์ขายที่ดินอยู่แล้ว 088-561-636 พี่ add เลยก็จะเจอที่ดินผ่อนได้นครปฐมชื่อผม เดี๋ยวผมพี่ส่งบ้านเลขที่มาเบอร์ แล้วก็เดี๋ยวผมส่งอันนี้ไปให้ไง เนี่ยเดี๋ยวให้น้องๆแพ็คส่งมาให้เลย เดี๋ยวผมซื้อให้พี่เอง นะ พี่ได้เอาไป พอกิจกรรมอะไรเสร็จทั้งวันเงี้ย พี่ทำงานเสร็จก็ลองใช้ดูพี่ ไม่แพ้ผมใช้ไม่แพ้ ใช้ดี อันเนี้ยใช้ดีจริง ต้องเอาไปลองก่อน ถึงจะรู้ว่ามันดีไม่ดี แต่ผิวหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะพี่เนาะ
ใช่
ใช่ แต่ผมอะเป็นคนหน้า บางอันใช้โฟมล้างหน้าบางอันไม่ใช่แบบหน้าอ่อนโยนอะไรนะ แต่คือเขาเรียกบางอันผมก็มีสิวมีอะไรขึ้น แต่ผมใช้อันเนี้ยถูกก็โอเค พี่ลองไปทาตามไอ้นี่ก่อนก็ได้ ตามข้อพับหรืออะไรก่อน ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไร โอเค thank you you so much โอ้ครับพี่ ไม่เป็นไรครับ เผลอๆได้เป็นพรีเซนเตอร์สบู่ชนิดนี้เลยแหละ <laughs> โอ้พี่ยินดีครับ ใช้แล้วหน้าเนียนขึ้นดีขึ้นแน่นอนพี่ ถ้าเป็นพรีเซนเตอร์นี้รับรองแล้วเพราะว่าเบอร์ใหญ่กว่า ทอมครูซอีก โอ้โห พี่หล่อเลยดิทอมครูซ เบอร์ใหญ่กว่าทอมครูซอีกเหรอครับทอมครูซช่วงนี้ดังด้วยนะขับเครื่องบินทอมครูซรู้จักกันเนี่ย
ไม่รู้
อ้าวที่เล่นไอ้ Top Gun ไง หนังอะ ดาราต่างประเทศอะทอมครูซอะ
อืม
ต้องเห็นหน้าต้องเห็นหน้า
Impossible อะ
ต้องเห็นหน้าพี่
หนูดูแต่นี้
พิมพ์ทอมครูซเลย Impossible Mission Impossible อะแล้วก็มาเล่น Top Gun อะ
หนูดูแต่พี่วินดีเซลอะ
วินดีเซล
กับพาวเวอร์เกอร์ หนูแฟนคลับเขาไง
<laughs> อ๋อชอบ Power Puff
ใช่
นี่สบู่ตัวนี้ใช้ดีจริง ผม present แต่สบู่เพราะผมใช้แต่สบู่ไง ไอตัวอื่นเนี่ยต้องให้น้องๆเขา present เพราะว่าน้องเขาเอากลับไปใช้ที่บ้านจริง แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าเยอะ
ใช่
แต่ผมมาขายที่ดิน ผมไม่ได้มาขายนี่หรอก ผมก็มาคุย ไปดูจากที่ดินไงแล้วก็มานั่งในห้องแอร์เย็นๆก็มานั่ง เนี่ย ขี้เกียจไปนั่งตรงห้องไอ้นี่ ห้อง ฝ่ายขาย
อย่างวะ
มานั่งนี่บ้างเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ
สงสาร
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
4:43
4:43โอ้โหยังไลฟ์ได้เยอะนะครับยังไลฟ์ได้เยอะ นี่น้องๆอ่ะขยันมากเลยนะ พอไลฟ์สดเสร็จใช่ไหม อันนี้ทำอะไร
เขียน
เขียนรายงาน
เม
รายงาน
สรุ
ย์เขียนรายงาน
ใช่ค่ะเขียนรายงานสรุป
อันโน้นฟ้า
ปการเงินจ้า
สรุปการเงินสุดยอดเห็นไหม
ไม่เป็นก็ต้องเป็น
ไม่เป็นกัน ไลฟ์สดเสร็จชั่วโมงครึ่งชั่วโมงว่าเมื่อกี้
ชั่วโมงหนึ่งพี่
ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งแต่วันหนึ่งไลฟ์กี่ชั่วโมง
สามรอบ
3 รอบก็3 ชั่วโมงนะต่อคนเหรอ
เอ้ยสี่รอบสี่รอบ
คู่กันเลยสี่รอบ
4 รอบก็4 ชั่วโมง
แล้วก็มีรอบ1
ใช่
ชั่วโมงครึ่งด้วยรอบเดียว
มีรอบพิเศษนะครับ1 ชั่วโมงครึ่งก็
ตีเตียง
น้องๆก็ไลฟ์เสร็จแล้วก็ทำแล้วเดี๋ยวต้องมีทำคลิปอีกนะ
ใช่
ใช่
ทำคลิปเกี่ยวให้มัน mass ทำคลิปแล้วก็ทำคอนเทนต์
ใช่
แล้วก็มีทำอะไรอีก
ลงงานในเพจทำเพจ
ลงในเพจ
Facebook
แล้วก็ดูแล TikTok สต็อกอีกส่งของ
ใช่ สต็อกด้วยเคลียร์สต็อกส่งของ
ใช่
แพ็ค
แพ็ค
ใช่
โอ้โห และอะไรอีก หมดแล้วมั้ง
กิน
กิน
เปล่า
มันอยู่แล้วแหละ
กินก็ไม่ได้
กินมันอยู่แล้วแหละเมื่อกี้เห็นอยู่กินเต็มเลย
แต่ข้าวอีกหน่อย
นี่
เขียนรายงานเขียนสรุป
ม้วนนี้ม้วนสต็อกนะครับ ม้วนสต็อกตีกลับหรืออะไรนะ <laughs> ไม่มีของเราไม่มีขายดีแน่นอนนะครับนี่ ตอนนี้คือเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะบริษัท Beyond ถูกไหมเพราะว่าในการขยายห้องไลฟ์สดอีก7ห้องแล้วก็ขยายตัวบริษัทไปอีกเท่าตัวนะครับก็ เตรียมตัวพบได้เลยนะครับเต็มๆนะครับพิกัด Beyond 2024 ก็คือไม่ว่าจะเป็นนะครับสินค้านะครับตัวล่าสุดเลยก็มีลัสมานะครับหน้ามีฝ้าใบหน้ามีฝ้าต้องมีลัสมา ต้องมั่นใจใช้มีลัสมาเท่านั้นนะครับอันนี้ผมก็ นะครับแล้วก็จะมีเพียวเฟสโกนะครับครีมกระชากไวต้องใช้เพียวเฟสโกแล้วก็มีสบู่นะครับคอลลาเจนทองคำนะครับตัวนี้นะครับขนาด100 กรัมและ50 กรัมนะครับราคาไม่แพงตอนนี้อยู่ในช่วงโปรโมชั่นด้วยนะครับแต่ถ้าราคาเต็มผมพูดได้คำเดียวว่าสถานนะครับถ้าราคาเต็มแต่ถ้าราคาโปรโมชั่นเอาไปทดลองใช้กันได้นะครับหน้านะครับจะผ่องใสนะครับหน้าจะผ่องใสเนียนนะครับผมว่าเป็นคนที่ตากแดดบ่อยมากนะตากแดดแล้วก็ ฝุ่นเนี่ยไม่ต้องห่วง เราไปอยู่ตรงที่เขาถมดินอ่ะแดดทั้งแดดทั้งฝุ่นกลับมาเนี่ยหน้าเนี่ยเขอะมากผมก็ต้องใช้สบู่ตัวนี้นะครับเป็นคอลลาเจนนะครับเป็นเขาเรียกว่าละลายช้าเป็นกลีเซอรีนนะครับ ส่วนผสมคอลลาเจนแล้วก็มีทองคำแท้ๆผสมด้วยแล้วก็ทาใบหน้านะครับก็ขายของนิดนึงก่อนที่จะไปขายที่ดินนะครับส่วนตัวที่ดินนะครับเพื่อนๆตอนนี้มันเป็นเวลาก่อนเลิกงานผม 5 โมงเย็นส่วนตัวที่ดินเนี่ยผมมีที่ดินนะครับใน4อำเภอเผื่อใครยังจำไม่ได้ดอนตูมบางเลนกำแพงแสนนครชัยศรีผ่อนได้ไม่เช็คเครดิตผ่อนดาวครบ 10% โอนโฉนดได้ก่อนถ้ามีเงินเทดาวก็โอนโฉนดให้เลยนะครับพร้อมจดจำนองครับกับบริษัทก้าวขุมทรัพย์จำกัดเป็นบริษัทไฟแนนซ์ของเราเองนะครับพูดง่ายๆว่าเดินมาเฉยๆอยากมีที่ดินก็เป็นเจ้าของที่ดินได้เลยนะครับแต่ก็เตรียมตังค์มาด้วยนะครับนิดนึงนะครับไม่ต้องใช้เงินก้อนเอาเงินก้อนนะครับในเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเอาไปไว้เก็บไว้ลงทุนนะครับเก็บไว้หมุนเวียนและเอาผลกำไรที่ทำธุรกิจหรือว่าทำงานนะครับได้เงินมาเอามาผ่อนที่ดินกับเราเพื่อนะครับเป็น passive income ในอนาคตนะครับที่ดินนะครับสามารถทำได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นปลูกบ้านต้นไม้เอาไว้พักผ่อนนะครับหรือว่าเก็บไว้ให้ลูกให้หลานเป็นมรดกตกทอดได้นะครับ ถึงเราผ่อนอยู่นะครับเราเป็นเจ้าของแล้วนะครับคำว่าเจ้าของแล้วหมายถึงว่าอะไรผ่อนดาวสมมุติที่มูลค่า 400,000 บาท 10% ก็คือ 40,000 ถูกไหมฮะ 40,000 เนี้ยพี่สามารถผ่อนได้ลองนึก10 เดือนก็เดือน 4,000 เองพี่และส่วนที่เหลือผ่อนได้สูงสุด20 ปี ข้อดีคือใครที่เคยผิดพลาดมาครับทางด้านการเงินของเราไม่ได้เช็คเครดิตบูโรนะครับก็มาใช้กับเราได้เลยนะครับมาผ่อนกับเราผ่อนที่ดินของเรามีอะไรบ้างนะครับถนนนะครับเทคอนกรีตเสริมเหล็กไฟฟ้าน้ำประปานะครับท่อระบายน้ำโฉนดครุฑแดงนะครับพร้อมโอนแล้วที่สำคัญต้องมีใกล้เซเว่น CJ Lotus นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อนะครับโรงเรียนโรงพยาบาลนะครับและที่สำคัญนะครับเพื่อนบ้านนะครับ ชุมชนเราต้องติดนะครับไม่ได้อยู่ในป่าในเขานะครับทำเลมีหลายทำเลครับมีติดน้ำนะครับติดบึงนะครับติดทะเลสาบนะครับใกล้ถนนติดถนนใหญ่นะครับใกล้ชุมชนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีวิวทุ่งนาธรรมชาตินะครับเราเอาตัวเองเข้าไปในธรรมชาติครับ นะครับเราไม่ปลูกบ้านก็ได้เรากางเต็นท์นอนก็ได้แต่เราซื้อที่ดินนะเราซื้อที่ดินเราเก็บไว้เลย50-60 ตารางวาแล้วเราไม่ปลูกบ้านเราทำบรรยากาศให้ครึ้มเลย แล้วก็ เอาน็อกดาวน์ไม่ลงด้วยเราเอาเต็นท์ลงเอาไว้ผ่อนคลายกางเต็นท์ข้างหน้า ข้างเข้ามาจอดรถ หลังบ้านเป็นบึงเงี้ยโอ้โคตรเท่นะครับแล้วก็พายเรือพายอะไรได้นะครับมีอย่างนั้นมีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับลองมาชมลองมาดูแล้วก็ผ่อนเก็บไว้เป็นของเราเองพาเพื่อนมานะครับมานอนกางเต็นท์กันแล้วก็เที่ยวกันนะครับส่วน ช่วงนี้ได้แต่ช่วงหลังๆมาอาจจะเป็นบ้านเต็มหมดแล้วเสียงดังไม่ได้นะครับเพราะบ้านมันเป็นแนวหมู่บ้านอะลองนึกถึงหมู่บ้านนะครับหมู่บ้าน ใหญ่ๆแล้วก็มีแบ่งเป็นล็อกๆๆนะครับเป็นที่ดินเปล่า หลายทำเลมีมุมนู้นมุมนี้ให้เลือกนะครับก็มีให้เลือกถึง15โครงการ นะครับ15โครงการ15ทำเลนะครับใน4อำเภอดอนตูมบางเลนกำแพงแสนนครชัยศรียังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยวันนี้มาขายของด้วยนะครับธรรมดาตอนคืนก็จะพูดชิวๆนะครับกินลงกินเหล้าเมานู่นนี่นะครับผ่อนคลายวันนี้ก็มาคุยในกิจกรรมที่อยู่นะครับธรรมดาเนี่ยผมจะ ไม่ค่อยได้มาห้องนี้และช่วงหลังนะครับไม่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะ
ใช่
เกือบอาทิตย์แล้วผมก็เพิ่งมาไลฟ์สดนะครับเพราะว่าตอนนั้นมีงานนะครับมีโปรเจกต์ใหญ่อยู่นะครับแล้วก็มีการขายบ้านด้วยนะครับตอนนี้นะครับมีการขายบ้านแล้วก็ มีขายที่ดินบ้านนี้ก็เป็นเงินสดกู้ธนาคารแต่ถ้าเป็นที่ดินผ่อนกับเราทางบริษัทพิกอินพัฒนาได้เลยโดยตรงนะครับก็มี15โครงการถ้าเป็น ที่ดินแปลงใหญ่ๆเราก็มีนะครับใครสนใจนะครับอาจจะลงทุนหรือมองหาที่ดินแปลงสวยๆทำเลดีๆมาทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นจัดสรรทำหมู่บ้านหรือว่าอะไรเงี้ยปรึกษา หรือโทรมาหาผมได้นะครับสมชายผ่อนที่ดินนครปฐมหรือช่องตาต้องนะครับติดตามไว้เรามีโครงการดีๆนะครับมีอีกเยอะเยอะเลยครับบริษัทเรามีเยอะนะครับเผื่อใครมองหาลู่ทางในการนะครับพัฒนาธุรกิจต่อยอดธุรกิจเคยพัฒนาอยู่ ทำเลระยองชลบุรีนะครับเชียงใหม่ภูเก็ตหรืออะไรพัทยากรุงเทพแล้วก็อยากมองหาทำเลนครปฐมนะครับมาทำขยายธุรกิจไม่ว่าจะเป็นบ้านรีสอร์ทนะครับทำเล โรงงานนู่นนี่หรือว่าจะเป็นโกดังหรืออะไรเงี้ยครับ นะครับขยายธุรกิจเพราะว่านครปฐมเนี่ยกำลังจะขยายเติบโตมาเป็นช่วงๆขั้นๆนะครับเป็นจังหวัดหนึ่งที่น่าลงทุนนะครับแล้วก็น่ามองหาหรือว่าเก็บที่ดินไว้เพื่ออะไรครับซื้อตอนนี้มันถูกซื้อตอนหน้ามันแพงครับเราซื้อที่ดินเราอย่าซื้อตอนที่น้ำหรือว่าอะไรมันกำลังขึ้นครับมันจะคุมยากนะครับเราซื้อตอนนี้ไว้แล้วอีกหน่อยเนี่ยผมรับประกันเลยว่ายังไงนครปฐมเจริญนะครับเจริญตามมาแน่นอนเพราะตอนนี้ในช่วงขยายจากกรุงเทพนะครับเข้ามาไม่ว่าจะเป็นพุทธมณฑลนะครับไล่มาเรื่อยๆนะครับจนสามพรานนู่นนี่มันเริ่มเจริญหมดแล้วอ้อมนงอ้อมน้อยนะครับเข้ามาหมดนครชัยศรีเดี๋ยวมันก็จะลามมาเข้ามาดอนตูมแล้วก็เมืองนครปฐมนะครับดูง่ายๆครับดูอย่างยักษ์ใหญ่เซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลก็มาเปิดเซ็นทรัลนครปฐมนะครับก็ลงทุนไปหลายพันล้านนะครับก็ทำเลตรงนั้นก็กลายเป็นไม่ว่าจะเป็นค่ายใหญ่ๆนะครับ โครงการบ้านต่างๆนะเข้ามาอยู่ตรงนั้นกระจุกกันเต็มเลยนะครับฝั่งนครปฐมตรงนั้นเขาโซนนั้นก็ ตอนนี้ก็พัฒนาราคาที่ดินก็สูงเลยสูงมาก ขึ้นมาหลายเป็นเท่าๆตัวครับอย่าพูดว่าเป็นเปอร์เซ็นต์พูดว่าหลายเท่าตัวเลย
โอ้โตโอ้โต
ก็อยากจะแนะนำ
เขาตก
ฝนตกแล้วเหรอ
ใช่แต่แดดออก
ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง
ใช่ นั่นไง
ใช่ฮะก็ มีแค่นี้ครับคุยกันตามนี้นะครับก็เจอการที่ช่องตาต้องนะครับกดติดตามไว้ไม่เสียหลายแน่นอนครับถ้าสนใจที่ดินนครปฐมหรือมองไว้จะมองนครปฐมราชบุรีสุพรรณกาญจนบุรีนะครับเส้นนี้นะครับไม่ต้องห่วงทางด่วน M81 นะครับขึ้นบางใหญ่มาแวะลงนครปฐมก่อนไปเที่ยวกาญจนบุรีนะครับหรือว่าตัวนี้น่าลงทุนจริงๆนะครับตอนนี้น่าลงทุนจริงๆนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับรัดกระเป๋ารัดคุมแต่ข้อดีคืออะไรที่ไม่ดีส่วนใหญ่จะได้ของถูกนะครับเราก็มาผ่อนกับเราไว้ก่อนนะครับพอเสร็จดีเดี๋ยวไปเจอของแพงก็ ยากหน่อยนะครับใครที่มีภาระนะครับหรือว่าคิดว่าเครดิตไม่ดีนะครับก็ผ่อนกับเราได้นะเราไม่เช็คเครดิตนะผ่อนกับเราเลยมีสัญญามีอะไรถูกต้องมาทำสัญญาที่บริษัทแล้วก็โอนโฉนดกันที่สำนักงานที่ดินนะครับแล้วก็จดจำนองแล้วก็ผ่อนต่อเหมือนธนาคารเปียบนะครับดูได้เลยยังไงก็ฝากติดตามช่องตาต้องที่ดินผ่อนได้นครปฐมด้วยครับวันนี้ผมขอลงไลฟ์ก่อนเพราะว่าเลิกงานและ 5 โมงเย็นนะครับต้องขับรถลุยน้ำนะครับที่บ้านน้ำท่วม
เหมือนกันเลยบ้านท่ว
ที่บ้านน้ำท่วม แต่ที่ดินที่ขายไม่ท่วมนะแต่ที่บ้านผมน้ำท่วมนะครับมันก็ขัดแย้งกันเพราะว่าที่บ้านเรามันไม่ท่วมบ้านมันท่วมถนนนะครับส่วนของโครงการที่เราขายเนี่ยเราไม่มีท่วมนะครับเราถนนเราเทสูงปรับพื้นที่ดีนะครับมาดูได้เนี่ยมาซื้อที่ดินมาดูตอนนี้เลยนะ
ใช
ฝนตกห่นักๆให้ดูกันไม่รู้เลยว่าที่อื่นท่วมตรงนี้ท่วมไหมโครงการนะครับแต่บ้านผมท่วมโอเค
ว่าไม่ท่วม
<laughs> แค่นั้นแหละบ้านผมท่วมจบบ้านผมท่วมโอเคไงสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ